สวัสดีครับ FC ครับผม ก็เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผมอยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าละ FC บ่าวหมูครับ พามาอัปเดต หนูนาครับหรือว่าหนูซิงตาสวด FC นี่ครับไปขุดได้มาครับก็มาเลี้ยงตั้งแต่ตัวแดงๆครับผม ตอนนี้ก็ใหญ่มื่นตาเรียบร้อยแล้วครับ นอนสี่ขาสี่แข้งนั่นเขากินนมแม่เขาได้ครับนั่น
ว้าย
อันนี้อิหยังนี่ อันนี้น้องยังนี่
หอมปือ
โอ้ยเห็นพอมาเบิ่งกับมาเบิ่งน้ำพอ
แม่งสวัสดีนะ
หนาวครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
สี่
วันที่4 ธันวาคม 2564ครับ FC หนาวแล้วครับผม
มือกับวันไฟแห่งชาติแล้ว
นี่ครับหนูน้อยครับมาอัปเดตให้
ก็ จะ
FC ได้เบิ่งกันนี่
แม่นนะพ่อหมู
เขามื่นตาแล้วเขาก็เริ่มดื้อครับผมไต่ได้
พ่อหมูพ่อหมูตอนนี้กินน้ำอิ่มยังอ่ะ
กินอิ่มแล้วบ่ซั่นเขาบ่แล่นออกมาดอกลูกพุ่นเอาพวกกินบ่ทันอิ่ม
ขอจับได้ปะ
จับเลย
ตัวแมนพวกก็จับได้ หูตะวาวขึ้นมาบ่ได้
นี่ครับน้องผู้เขามาจับเล่นครับ FC คือว่าหนูอะเนาะจับมันเล่นดุๆมันก็สิคุ้นสิชินกับเฮาครับ FC เขาก็สิบ่ตื่นบ่ย้าน เล่นตั้งแต่ตัวแดงๆแล้วครับนี่
แต่น้องกัดยังบ่ได้
มื้อนี้แม่เขาบ่ตื่นครับมื้อนี้
โอ้
ให้ทายดีครับ
ปิว
แม่บ่ตื่นเลยเบิ่งลูกเขากินนม FC ดัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ดุดเข้าไปกินร่างโตกะเห็นบ่ครับขาสี่ปางงางอยู่ FC
นี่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 
เออ แหน่อะไรจะซูนกล้องพ่อไหมลูกนั่น
ขอโทษที เอามาอย่างไกลเถอะไปเล่นก็ได้
<laughs> เห็นว่า FC เป็นก้อนอยู่นั่นครับพอดีอันน้องผู้มาซูนกล้อง FC ว่างั้นก็เลย กล้องอาจสิบ่นิ่งนะครับ FC ก็ใส่มือถือถ่ายเอาครับผมก็ถือกล้อง ไปนำ ก็ สิบ่ค่อยนิ่งปานใดครับเพิ่งไปหยอดน้ำกรดยางมาเรียบร้อยครับ FC นี่ล่ะ ก็มาอัปเดต มื่นตาสุโตแล้วครับนี่เขากินนมแม่เขาอยู่ เบิ่งครับดูดนม เห็นบ่ FC ดูดนมแม่เขาอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เอามือถูปากจ๊อกๆแจ๊กๆเหรอเขาเริ่มมื่นตาเขาเริ่มตัวใหญ่เริ่มดื้อแล้วครับเริ่มหูจักแต่งขน ตะของแล้วครับ ครับ 7 ตัวครับคอกนี่ทั้งเบิดแรกๆเลยไปขุดนั่นเนี่ยมี9ตัวครับ กับผมบ่คิดว่ามันสิมีลูก FC เอาเสียมไปซับเอาหั่งเขาครับหรือว่ารังนั่นเอง FC ถือไป2ตัว ตายไป2ครับเหลือ7คอกนี่ ก็ถือว่ารอดนะครับผมก็ให้ข้าวเปลือกกินธรรมดานะครับผม ข้าวเปลือก ดุด ครับ คือเด็กหน่อยละ FC ความดื้อความซนครับเริ่มดุดเริ่มอันนี้ แต่ว่าอันโตกินนมน่ะก็กินอยู่ ก็น่าฮักไปอีกแบบนะครับ FC เลี้ยงหนูซิ่ง ครับ นั่นๆมนครับมน สองตัวนี่ ย่างเด่นอยู่พี่ครับลบไปลบมาเห็น นี่มน FC ผมสิจับขึ้นมาให้เบิ่งจับหางขึ้นมาให้เบิ่ง ตัวน้อยครับ โอ้โห ลงไปแล้วโดดลง โอ้ย ไม่ บ่อยากโชว์กล้องบ่อยากออกกล้องบ่นี่ตัวน้อยนี่ ฮะ หนูซิงตาสวดครับ FC หรือว่าหนูนาล่ะสมัยก่อนผู้ใดเคย หาอยู่หากินก็สิฮู้ครับ เผาเฟืองแล้วเผาไอ้ซังเขาแล้วครับก็สิมีขวยหนูซิงน้อยๆ FC ก็พอได้ขุดครับ เลิกเรียนมา4 โมงก็ถือเสียมน้อย FC ออกไปพุ่นละทุ่งนาพุ่นละ ขุดได้มาก็ลอกหนัง FC ลอกหนัง ทอดครับ บ่ซั้นก็ปิ้งแต่ส่วนมากก็สิลอกหนังแล้วก็ตากแดดก่อน FC เหยียบตากแดดครับแล้วก็มาทอด สุดยอดครับ ตำพริกบักพริกอ่อนนะ FC ตำแจ่วบักพริกอ่อน โอ้ยผมว่าผมน้ำลายไหล เห็นบ่ครับนี่อีตัวนี้กินบ่ยอมออกเลย FC นี่ บ่ยอมออกเลย โอ้กินคักกินแหน่เบิ่งผมสิดึงอันเขาออกจาก อันนี้นั่นออกมาแล้วครับ ดิน โอ้ยเบิ่งยั่วๆอยู่ มันดื้อ หนูมันดื้อครับโดดดองๆเลยพุ่น ดองๆๆๆดองๆๆดองๆๆๆๆๆโอ้คันแขวครับหนูน้อยครับ ดิ้ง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  อากาศเย็นครับผมหนาว คันแขวครับตัวน้อยครับน่าฮัก คันแขว ดื้อแล้ว FC เขาดื้อแล้ว เขาดื้อเขาสู้ได้แล้วครับ เห็นบ่ครับ ดูดเล่นยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอยู่ FC 7 โตครับ รวมแม่เป็น8 FC คอกนี้ สุดยอดเลย ก็เลยขุดมาแล้วก็เลยเอามาลองเลี้ยงเบิ่งสงสารมันว่าสิกินกะลูกมันแดงๆอยู่ FC ผมก็เลยเอามาใส่กระคุเลี้ยงครับ คอกนี่สิจับได้อยู่ FC สิบ่อันนี้บ่ดื้อปานใดดอกสิจับได้อยู่คันเป็นคอกนี่นะ เนาะแสงก็ได้ อึ๊บ โอ้ขยับกระคุเข้ามาให้ FC เบิ่งกันข้างในก่อน แสงแดดครับ มันเฮ็ดให้แนมบ่ชัด นี่ไต่กันยั่วๆอยู่คันแขวเด้คันแขวเด้คันแขวเด้เนี่ย เล็กน้อยเนี่ยโดดจ้ำโดดจ้ำโดด โดดบ่สูงสูงโดดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกคอกหนึ่งครับ FC คอกนี่สิเป็นหนูซุ่มตัวใหญ่แน่ครับ จับยากครับตัวนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้จับเล่นคือคอกเมื่อกี้ครับนี่ เป็นคอกใหญ่อยู่นี่ นี่ครับเป็นบ่อเขาเฮ็ดรูเขาดูดรูลงไปครับ ท้องบ่ตัวนี้เฮ็ดรูคือสิออกลูกบ่นี่ครับ โอ้เขาเฮ็ดมุดกันออกมานี่ครับ FC เฮ็ดมุดกันออกมานี่ อันนี้สิเป็นซุ่มตัวใหญ่แน่แล้วครับ มีลูกเขาอยู่3ตัวแล้วก็ตัวแม่2ตัวครับตัวใหญ่ ตัวนี้ผมเอาไอ้ปุ๋ยบักพร้าวครับลงให้เขา มันหนาว FC เขาก็เลยเฮ็ดรูกันอยู่ นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นแต่ยกเห็นแต่ดุดครับ FC เห็นไหมครับอันนี้ตัวใหญ่แล้วครับนี่ตัวแม่ นี่ตัวแม่ตัวหนึ่งอันนี้ตัวลูกเขาครับนี่ซุ่มนี่ตัวลูกกำลังใหญ่ขึ้นมานี่ซุ่มนี่เป็นลูกเขาอันตัวหนึ่งก็อยู่พุ่นกลุ่มหนึ่งโอ้นี่ออกมานี่กันแล้ว ออกมานี่กันแล้วนั่นครับตัวหนึ่งลูกเขาครับนั่นมุดอยู่หม่องผมยกนั่นนี่ครับรุ่นลูกเขาล่ะครับนี่ตัวแม่นี่รุ่นใหญ่2ตัวครับอยู่นี่ตัวนี้มันบ่ค่อยได้จับ FC ก็สิจับยากแน่ครับ แคะแคะครับคันจับบ่จับหางเขาตัวใหญ่นี่จับบ่ได้เลยครับ แคะอันนี้ก็ตัวใหญ่สุดแล้วเด้ครับนี่ตัวแม่หนูซิงตาสวดหรือว่าหนูนาก็สิประมาณนี้ครับหนูนาน้อยคันไปหยอดหนูนี่โอ้ยเพิ่นนี่คันบ่มีหนูใหญ่เข้ากองเขาก็แม่นเขานี่แหละครับ เข้ามาในกองเขา จับหางมาให้ FC เบิ่งจักโต ถืกตัวแม่ฮึ ถืกตัวใหญ่ฮึตัวน้อย ถืกตัวใหญ่ครับ นี่ละแม่เขาละครับตัวนี้ อันนี้แม่เขาครับนี่ แม่ซุมตัวน้อยนี่ครับ นี่ตัวนี้ ผมไปขุดมาได้นี่ ปล่อย อันนี้ตัวน้อยครับ ดมมืออยู่ <laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งครับ FC เป็นหนูซิงตาสวด ว่าเขาสิแพร่พันธุ์กันบ่ เอาตัวผู้มาไว้ครับ ตัวผู้สองตัวตายทั้งสองเลย FC ตัวผู้ เบิ่งเขาอยู่กันครับ กองเทิงลูกเทิงแม่อยู่ เป็นตาฮักบ่ FC ตัวน้อยมันก็เป็นตาฮักเด้ครับ หนูน้อย หนูซิงตาสวด จับงวมๆ มาหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ที่แรกว่าทันมืนตาเด้ FC โอ้โห โดดลงทีละตัวครับ นี่เขามืนตาแล้ว โดดจ้อง คือลูกกระต่ายนี่ คือลูกกระต่ายนี่ โอ้ คันแขว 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 โอ้ โดด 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 จ้อง แม่เขาก็นั่งแนมเซยอยู่ FC คันจับคันแตะดูๆ ก็บ่แคะครับ แค่เฮาบ่เฮ็ดให้เขาตื่น บ่รบกวนเขาแฮงครับ FC นี่ครับ คอกนี่น่าลุ้นเลย FC ผมบ่ทันได้เบิ่งเพศอยู่ ว่าหนูน้อยซุมนี่สิเป็นเพศแม่เพศผู้จักโตนะ FC นะ สิได้คัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ครับ ได้เลี้ยงแล้วก็สิลองเลี้ยงเบิ่งคือหนูพุกใหญ่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด FC มันสิแพร่พันธุ์ออกลูกออกเต้าหลายบ่นะครับ ก็สำหรับการอัปเดตนะครับผม การเลี้ยงหนูซิงของบ่าวหมูลำนำอีสานใน FC นะ ไผเบิ่งแล้วชอบอกชอบใจจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเด้อ FC เด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดีๆ